วัดทุ่งศรีเมืองครับ เลขที่เก้าสิบห้าถนนหลวงตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง วัดทุ่งศรีเมืองเป็นวัดเก่าแก่ในจังหวัดอุบลราชธานีครับ ตั้งอยู่บริเวณตะเวนออกของทุ่งศรีเมืองครับอำเภอเมืองจังหวัดอุบลครับผม ก็ตั้งโดยพระ อริยวงศาจารย์นะครับ ญาณวิมลอุบล สัม สัมฆปาโมกข์ครับ
ไปถ่ายลง YouTube ครับผม
สื่อยาวครับ ในช่วง
ครับ
ปลายรัชกาล
บวงสรวงแล้วก่อนจะเข้าได้เนาะครับ
ของพระ
ตัวตัวตัวส่วนส่วนตัวนี้
ของพระบาท สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะพี่น้องเนาะนี่คือประวัติย่อๆของวัดทุ่งศรีเมืองครับ เราสิพาทุกท่านมาเบิ่ง โบสถ์โบสถ์เก่าแก่ของวัดทุ่งศรีเมืองครับ ข้างบนนะครับเนาะเดี๋ยวเราสิพาทุกท่านเบิ่งรอบๆก่อนอันดับแรก จั่งสิขึ้นไปข้างบนครับ ครับผม บริเวณรอบๆ โบสถ์ วัดทุ่งศรีเมืองครับ ด้านหลังของโบสถ์ครับพี่น้อง โบสถ์เก่าแก่ ของเมืองอุบลราชธานีอีกแห่งหนึ่งเนาะ เราสิถ่ายให้ทุกท่านได้ชมรอบๆจากนั้นก็สิขึ้นไปข้างบนครับไปสักการะ ไปกราบไหว้พระเจ้าใหญ่ศรีเมืองเนาะครับเนาะ สักการะรอยพระพุทธบาทครับอยู่ข้างบนครับ ครับ ตัวนี้เป็นทางทิศใต้นะครับผม ทิศใต้ ครับ เอาพาทุกท่านมาชมความงามของวัดทุ่งศรีเมืองเนาะครับเนาะ โบสถ์วัดทุ่งศรีเมืองครับ ร่มรื่นครับวัดทุ่งศรีเมือง ด้านหน้าครับพี่น้อง สร้างขึ้นเมื่อราวปี พศสองพันสามร้อยแปดสิบห้าเนาะครับเนาะ รัชกาลที่สามครับ ทุ่งศรีเมือง ข้างบนครับผม ครับพาทุกท่านมาสักการะครับ ฝาผนังโบสถ์ครับข้างในครับ รอยพระพุทธบาทครับผม พระรอด พระเจ้าใหญ่ศรีเมืองครับผม นี่คือทั้งบนโบสถ์ของวัด ทุ่งศรีเมืองครับพี่น้อง จะเก็บภาพ ให้ทุกท่านทุกมุมครับผม ครับ รอยพระพุทธบาทครับตรงนี้ ครับตรงหน้าวัดพระเจ้าใหญ่ศรีเมืองเนาะพี่น้องเนาะ เก็บภาพบรรยากาศให้ท่านทุกท่านได้ชมครับผม พาทุกท่านมาเข้าวัดครับมื้อนี้ ด้านหลังวัด ทุ่งศรีเมืองก็เป็นถนนพะโลลังฤทธิ์ครับพี่น้อง ตรงนี้เขายังอยู่ในโบสถ์เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ในอุโบสถครับ ลายฝาผนังครับผม เก่าแก่แห้งครับพี่น้อง ครับ ประตูหน้าต่างยังคงคือเก่าครับยังคงเดิมครับ คือด้านหน้าด้านนอกครับผม บริเวณรอบๆครับ ทางทิศเหนือก็คือหอไตรกลางน้ำครับ หอพระไตรปิฎกครับผม บรรยากาศรอบๆ เข้ามาแล้วเย็นสบายครับ เก็บภาพบรรยากาศให้ทุกท่านได้ชมครับ นี่ครับ